รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ท่านสุประชัยโพสุข และนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนมท่านหัวหน้าส่วนราชการ นักกีฬาคณะกรรมการจัดการแข่งขันและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ความภาคภูมิใจมาสู่ ชาวจังหวัดนครพนม กระผมเผ่าด้วยกันนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้กลับมาเยี่ยมเยียนมาเยือน ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้น และฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ รวมทั้งส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัด แข่งขันกีฬาไม่ว่าจะเป็นเดิน ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวนะครับอาจจะมี กำหนดการที่จะเปิดประเทศในปีใหม่ที่ถึงนี้เช่นกันนะครับดังนั้นก็จะมีการรองรับกิจกรรมหลายอย่างเพื่อเป็นการฟื้นฟู
นี่คือนักปั่นนะครับจำนวน
เศรษฐกิจสังคม
800 คนนะครับที่เข้าร่วม
และก็ข้าม เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องสองฝั่งครับ
ในกิจกรรมในวันนี้นะครับ ทุกท่านก็มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
โอกาสวันนี้นะครับผมขอให้นักกีฬาทุกท่านนะครับ
ทั้งหมด 800 ท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ได้ลง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะ
ด้วย ความน้ำใจ
ปั่น ข้ามสะพานมิตรภาพ
นักกีฬานะครับ
ไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับ ก็
พร้อมทั้ง
เป็นภาพของ นักปั่นนะครับ ที่มากันเยอะมากครับวันนี้ ทั้งตัวเล็ก ตัวน้อยนะครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ <laughs> สู้นะครับนี่ครับ ก็มากันเยอะมากเลยครับวันนี้ นะครับ ทั้งหมด 800 กว่าท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม ครับก็เป็น นักปั่นนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ก็เป็นสีสันนะครับ สีสันนะครับ อันนี้มิตรอะไรนี่ มิตรอะไรครับ มิตรแกรนนครพนมเหรอนี่ โอ้โห
ไม่ใช่หัวงูนะหัวพญานาคนะครับ
เอาหัว
ไม่ใช่หัวงู
<laughs> อ๋อ
หัวพญานาค
หัวพญานาคนะครับ นี่ก็สีสันครับ1375ครับงวดนี้แน่นอนครับ
โอเคครับ
1375แน่นอน <laughs> อ๋อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ คู่นี้หน่อยนะคู่หวานใช่ไหม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนสะพานนะครับ <laughs> ครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ นะครับ ที่จังหวัดนครพนมครับ800กว่าท่านครับ จะปั่นข้ามโขงนะครับ วันนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ ด้านหลังนะครับ ก่อนที่จะมีพิธีปล่อย ขบวนนักปั่นนะครับ ซึ่งการปั่นในครั้งนี้ก็เป็นการ ปั่นประเภททัวริงนะครับคำว่าทัวริงก็คือปั่นไปเรื่อยเที่ยวไปด้วยครับ อันนี้มาจากคำชะอี นะครับ มุกดาหารนะครับ มากันกี่คนครับคำชะอีครับ สวัสดีครับ
มาเก้ามาเก้า
9 คนนะครับ
ครับครับครับ
สุดยอดครับ สู้ไหมครับ สู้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 เอาคำชะอีนะครับคำชะอี นะครับ ก็เป็นอำเภอที่อยู่
ประเภทถนน
ติดกับนครพนมนะครับ
ประกอบด้วยนักกีฬา
นี่ครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับที่นครพนม
จักรยานชายหญิงรวมต่ำสูงอายุจำนวน 400 คน
นะครับ
โดยได้รับความอนุเคราะห์
สวัสดีครับผมเป็นไงใหม่พร้อมไหมครับ
กรรมการ
พร้อมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันบนสะพานนะครับ <laughs> ครับ
และประเภททัวริง เส้นชัยที่วัดมหาธาตุนครพนม ส่วนประเภททัวริงจะมีจุดเริ่มต้นที่ลานพญาศรีสัตนคราชไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน ข้ามสะพานไปกลับตัวที่ฝั่งแขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เป็นครับวันนี้พร้อมไหมครับ
สวัสดีครับพร้อมครับผม
ลอดใต้สะพานและปั่นชม
สู้ไหมครับ
สู้ๆครับผม
ความงามทิวทัศน์
ครับผม
ธรรมชาติตามริมน้ำโขงโดยมีสถานที่จอดแวะพักเพื่อชมสถานที่ประวัติศาสตร์และจุดท่องเที่ยว
ครับนี่คือ
ร่วมกิจกรรมกับชุมชนชาวนครพนม
บรรยากาศนะครับที่
ร่วมเชียร์
ก่อนปั่นนะครับ
ร่วมให้การต้อนรับ
2 1
ปล่อยแล้วครับสำหรับนักกีฬาปั่นจักรยานข้ามโขงนะครับ
ค่ะตอนนี้ปล่อยตัวนักกีฬาประเภททัวริงทุกท่านแล้วนะคะ ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนมท่านสุภชัยโพสุนะคะจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกหลายกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะวิ่งข้ามโขงนะคะวิ่งขึ้นภูลังกานะคะในโอกาสนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมและจังหวัดนครพนมของเราก็จะกลายเป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดของประเทศไทยในทุกๆปีด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรารอต้อนรับนะคะนักกีฬาจากทั้งประเภท racing และ touring ที่เส้นชัยอีกครั้งหนึ่งนะคะในพิธีการมอบรางวัลนะคะ
อาจจะประมาณ9 โมงก็น่าจะเริ่มเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ความปลอดภัยนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะตลอดเส้นทางการแข่งขันนั้นมีทางเจ้าหน้าที่ของเรานะคะคอยดูแล
ขบวนได้ว่ายาวเหยียดเลยนะสำหรับการปั่นจักรยานนะครับข้ามโขงในวันนี้นะครับ
ในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านสุภชัยโทสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
กองเชียร์นะครับนี่กองเชียร์นะครับ
คนที่ 2 นะคะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนมขอขอบคุณท่านสุปราณีผู้ตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
กองเชียร์ก็มาเชียร์กันนะครับ นี่ครับ เรียกว่ามากันเยอะมากนะครับวันนี้ ครับนักปั่นนะครับ
ท่านสุภาพานีโพสุขนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
เดี๋ยวเราจะไป ติดตาม การปั่นนะครับข้ามโขงไปจนถึงสิ้นสุดเลยนะที่
ท่านวิวัฒน์เจียวิริยะปัญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม
ฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวนะครับ
ขอขอบคุณหอการค้าจังหวัดนครพนมนะคะ
ครับมากันเยอะเลยครับวันนี้ 800 กว่าท่านนะครับที่
และที่สำคัญขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราค่ะท่านสาธิตบุตนะเสรีขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม
ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนร่วมปั่นในครั้งนี้นะครับ800 กว่าท่านแต่ว่า น่าจะมากันมากกว่านั้นนะครับ นี่ครับยาวเหยียดเลยครับแถวยาวเหยียดนะฮะ
ขอบคุณตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมด้วยนะครับ
สำหรับเรื่องของ การปั่นจักรยานข้ามโขงนะครับสำหรับวันนี้นะครับซึ่ง
ขอขอบคุณตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม
เราจะปั่นไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3นะครับ
โรงพยาบาลนครพนมนะครับ แล้วก็ทีมงานศึกษาจากโรงเรียนปิยมหาราชาลัย
แล้วก็ข้ามไปฝั่งประเทศลาวนะครับ แล้วก็
โรงเรียนนครพนมวิทยาคม
ข้ามกลับมาเข้าเส้นชัยที่วัดโอกาวัด
โรงเรียนอุทัยพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งนะครับ
มหาธาตุนะครับ อันนี้มาเป็นทีมนะครับทีมนะครับดูกางเกงนะครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะผู้อำนวยการ
ก็เรียกมากันเยอะมากๆครับวันนี้ นะสำหรับจังหวัดนครพนมนะครับ
พัสกรพุทธานุภากรนะคะผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมขอขอบคุณ
ได้ต้อนรับ บรรดานักปั่นจักรยานนะครับจากทั่วทุก
บริษัทโตโยต้าเจริญศรีนครพนมนะคะขอขอบคุณ
สารทิศเลยนะครับ ตอนนี้ก็ แถวก็ยังไม่หมดเลยนะครับแถวยังไม่หมดนะครับยังมีอีก
ร้านวิสิงห์ ขอขอบคุณหจก. ประพัฒน์ค้าวัสดุก่อสร้าง 2525 นะคะขอขอบคุณสยามนครพนมค่ะพร้อมทั้ง
ยาวนานนะครับ ยังอีกไกลเลยนะครับนี่ครับนี่ครับแหมสุดยอดครับสุดยอดนะครับ มากันเยอะจริงๆครับ
ชาวนครพนมของเราทุกท่านนะคะที่เป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับ
อันนี้ก็เป็น
นักกีฬาทั้งประเภททัวริงและก็ประเภท
ขบวนนักกีฬานะครับ800กว่าท่านนะครับ 800กว่าท่านนะครับ
เดี๋ยวเราจะต้อนรับนักกีฬาตอนกลับมาเข้าสู่เส้นชัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาต ครับผม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับผม อันนี้ก็ปั่นออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นทีมบึงกาฬนะครับบึงกาฬเนี่ยวันนี้มากันประมาณ เฉพาะคณะนี้นะครับ35ท่านด้วยกันนะสำหรับทีมบึงกาฬนะครับ
เข้ามาร่วมกิจกรรมการแข่งขัน